ผมวันเอสโซ วันนี้จะมาสาธยายกับการจุดเตานะครับ อันดับแรกเคย ต้องหากิ่งไม้มาก่อน กิ่งไม้แห้ง
อ่ากิ่งไหม
แล้วก็ต้อง จ้างคนพัดมันด้วยนะครับ
อ๋อคนพัด
ใช่ครับคนนี้ครับ
อ๋อครับครับ
ถ้าไม่จ้างคนพัดมานี่เราไม่สามารถที่จะ
จุดเตาได้เลย
ครับแดกไม่ได้ด้วยครับวันนี้
อ๋อ
ต้องแย่งข้าวหมาแดกกันแล้วครับวันนี้
มืออาชีพคนนี้มืออาชีพ
มืออาชีพครับ
นี่ ตัวจุดมือหนึ่งเลย
อีกมือเลยครับ
ขาดครับ
ครับผมอันนี้ก็โจ๊กกันไปนะครับโจ๊กกันไปนิดนึงครับ
อ่าครับครับ
พอพอเสร็จเตานี้เสร็จปุ๊บ
ดู อ่าเคยปุ๊บ
เราจะทิ้งเลยครับ
ไม่กิน
ไม่ทิ้งเลยครับ
เราโชว์ศักยภาพคนจุดแล้วเดี๋ยวจะจุดใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วเนื้อหมูที่เรามีไว้
ก็จะไปกินพรุ่งนี้
ทิ้งเหมือนกันครับ
ทิ้งเหมือนกันครับ
บูดครับผม
อ๋อ ครับ
บูดครับผมแดกไม่ได้แล้วครับ
ผมว่าเปลืองเล่นๆนะเนี่ยความจำเนี่ย
เอาโอเคครับเอานี้เราสายยาแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ
อ่าแค่นี้ก่อน
ดูโชว์บรรยากาศครับโชว์บรรยากาศครับ โชว์บรรยากาศครับโชว์บรรยากาศครับ
ทิวทัศน์สุดยอด ที่ไหนครับเนี่ยเราอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อเหนือเหนือกรุงเทพนิดเดียวเองครับ
เดี๋ยวกรุงเทพจังหวัดอะไรครับ ชลบุรีป่ะครับ
กรุงเทพเหนือครับ
ฮะ
อันนี้ไม่ฮาครับ ไม่ฮาด้วยครับอันนี้งงครับ
ดูเพื่อน เพื่อนร่วมที่พัก
อ่านี่เป็นไงครับ
บรรยากาศรอบๆสวยงาม
ครับ
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
อ๋อตกใจตัวเองครับ
เอาตกใจเองครับนี่บรรยากาศรอบๆนี่พระจันทร์ของเรา
นี่ครับ ไม่ใช่ครับหลอดไฟ
อ๋อ โอเคครับรู้สึกจะเมื่อยแขนแล้วครับพอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ พอแล้วครับ พยายามนับเจอใหม่ครับผม
ครับ